วันนี้นะคะมนก็มีโอกาสได้ไปกองถ่ายของแบรนด์ senia ค่ะ มาชมบรรยากาศการถ่ายแบบของน้องมะลิกันนะคะ น้องเป็นเด็กน่ารักมากๆ สดใส แล้วก็ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ จะต้องบอกว่ามีความน่ารักแล้วก็เป็นมืออาชีพสุดๆเลย พี่ๆเหล่าตากล้องนะคะ จะให้ทำอะไรท่าไหนน้องทำได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ senia นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของแบรนด์เลยค่ะ senia เบอร์รี่เจลลี่นะคะ เป็นเจลลี่ต้านหวัดค่ะ ที่กำลังจะกระจายทั่วประเทศเร็วๆนี้ บอกได้คำเดียวค่ะว่า วงการแม่และเด็กสั่นสะเทือนแน่นอน เพราะผลิตภัณฑ์คือดีมาก และที่สำคัญคือ การตลาดจัดเต็มนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย senia สามารถทักหาตัวแทนทั่วประเทศได้เลยค่ะ แค่กล่องก็ดูน่าทานแล้ว เด็กๆทุกคนทั้งประเทศต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เอาบรรยากาศมาให้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าอยากดูแบบเต็มๆจริงๆ รอติดตามได้เลยค่ะ